สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูว่านพญานาคราชนะคะ ที่เราปลูกไว้ ที่เราปลูกไว้ตอนนี้เนี่ยก็คือมีหลายกระถางนะก็คือนี่อันนี้เป็นด่างนะ แล้วก็อันนี้ด่างเขียว ด่างและเขียวค่ะ ก็คือปลูกไว้ในกระถางเดียวกันนะคะ สำหรับเคล็ดลับการเลี้ยงแล้วก็การบำรุงว่านพญานาคราชเนี่ยเราก็บอกไปหลายคลิปแล้วนะ แต่ที่จะพามาดูวันนี้เนี่ยก็คือมีว่านพญานาคราชแปลกๆค่ะ ก็คือเราเพิ่งเคยเห็น อย่างที่เราเคยเห็นเนี่ยก็คือ อย่างบางทีนะคะ ว่านพญานาคราชที่เราปลูกเนี่ยเขาออกดอกนะคะ แต่ อันนี้เนี่ยเขาไม่ได้ออกดอกนะ หลังจากออกดอกไปแล้วเขามีสิ่งนี้มาค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ เป็น เม็ดของว่านพญานาคราชค่ะ เป็นเม็ดอย่างนี้นะ และที่เห็นต้นนี้เป็นว่านพญานาคราชเขียวนะคะ เขามีเม็ดด้วย ก็คือเราไม่เคยเห็นเม็ดเขาเลย อันนี้คือครั้งแรกที่เห็นเม็ดเขานะคะ อันนี้ฝน ก็คือมันจะ เห็นไม่ค่อยชัดนิดนึงนะคะ เพราะว่า นี่จะให้ดูเนี่ยค่ะ ลักษณะเม็ดเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะทดลองนะคะ เอาเม็ด นี่จะหยิบลองลอง หยิบดูนะคะ เดี๋ยวเราจะทดลองนะคะ เอาเม็ดเขาเนี่ยไปอุ๊ย กระเด็นนะคะ อ๋อข้างในข้างในก็จะมีเมล็ดข้างในนะคะ นี่ ก็จะเป็นเมล็ดเล็กๆแบบนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนะ น่าจะเพาะขึ้นนะคะ เพราะว่าดูลักษณะเม็ดแล้วเนี่ยมีความเต่งนะ น่าจะเพาะขึ้น เดี๋ยวเราจะทดลองเอาไปเพาะดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวได้ผลยังไงเนี่ยจะมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบว่าเป็นเม็ดของว่านพญานาคราชก็แปลกดีเหมือนกันนะ เพราะเราเองก็เพิ่งเคยเห็นครั้งนี้ละค่ะ ก็เลย พามาดูกันนะคะ ว่าพญานาคราชเนี่ยนอกจากเขาออกดอกแล้วเนี่ยเขาก็ยังมีเม็ดแบบนี้ด้วยนะคะ เผื่อใครอยากจะเอา ไปทดลองนะคะ เอาไปเพาะเม็ดดูนะคะ ก็ลองลองทำกันได้นะ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็เป็นว่านพญานาคราชออกเมล็ดนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองลองไปสำรวจที่บ้านกันดูนะคะ เวลาว่านพญานาคราชออกดอกเนี่ยว่ามีเม็ดแบบนี้หรือเปล่า แล้วก็ทดลองเอามา เพาะดูนะคะ อาจจะได้ว่านพญานาคราชสายพันธุ์ใหม่ก็ได้เนาะ ก็ทดลองหาลองดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ